ครับเรียนท่านสวัสดิ์บุญประจง ท่านกำนันตำบลหัวดอน ท่านผู้ใหญ่สุนทร ขันชลีนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านแขมหมู่ที่5ท่าน สง่า บุญประสิทธิ์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านแขมหมู่ที่ 11คณะกรรมการจัดงาน ผู้นำชุมชน หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนชาวตำบลหัวดอน และแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิด งานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี 2568 ของตำบลหัวดอน จากที่ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอน ได้กล่าวรายงาน มาแล้วนั้น ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ เล็งเห็นถึงความสำคัญของขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น เป็นหลัก และเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีภายใน และภายนอกชุมชน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริม และประชาสัมพันธ์ตำบลหัวดอนให้เป็นที่รู้จักของประชาชนภายนอก
ใช่ โย ใช่โย ใช่ โย
ว่าคนละข้าง
ท่านอย่าลืมว่าเพิ่นสาวเหลือหน่อยเด้
ผมกับเท่าเหลือหลายคือกันนี่
ท่านจะเฮ็ดให้เพิ่นศูนย์เด้ อย่าเฮ็ดให้เพิ่นศูนย์เด้
ไอ้ นี่
ขอเสียง
ขยับให้มันเสมอกันครับด้านหน้าดู เบิ่งมูน้ำแน่ขยับลงไปอีกแน่ให้มันเสมอกัน
สเต็ปของเขาหรือเปล่า
อ๋อจะแปรขบวนเนาะ
ค่ะ เขานี่เขามีสเต็ปของเขาอยู่พ่อใหญ่หูน้ำเขาบ่ <laughs> โอเคค่ะ
ชัด ชัดเจนชัดเจน ชัดเจนนะชัดเจน
ขอเสียงปรบมือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอน
ขอยานมันมาบังขอย
นางสาวดารัตน์กมณีรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดอนท่านทองใสเยื่อใยสมาชิกอบตหมู่ที่1ค่ะท่านสมปองตะการภัยสมาชิกอบตหมู่ที่2ท่านสมัยวันทาสมาชิกอบตหมู่ที่
เข้าไปเลยครับ
3 อันนี้ก็สายอ้าวขบวนต่อไปค่ะ
ขบวนต่อไปครับ
นะคะขบวนรำหวานหวานลูกหลานบ้านแขมขอเสียงปรบมือให้กับขบวนหวานหวานด้วยค่ะ
โอ้
เชิญเลยค่ะ ทำการแสดงต่อหน้าแขกผู้มีเกียรตินะคะ
สำหรับดนตรีนะครับก็น่าจะเป็นของพี่น้องชาวบ้านแขมครับคณะกลองยาวของบ้านแขมเอง คณะกลองยาวเข้าแถวนะครับเราจะมีภาพออก ทีวีนะครับวันนี้ถ่ายทอดหมดทุกช่องนะครับเพราะว่ามันหมดแล้วเลยไม่มีสักช่อง <laughs> โอ้ย มากหลาย อีหลา <laughs> โอ้พ่อใหญ่มากหลายเลยเงาเงาเงามาเดี๋ยวพ่อนี่ เขาก็ออกจากเปลือกไข่ดิ มาพ่อน้ำมูนี่ <laughs>
ยาวได้นะคะท่าน
เป็นจังหวะที่สองนะครับสำหรับชุมชนชาว บ้านแขมนะครับ
กองย่างบ่เฮาดิ
เออ อยากยาวน้ำเด้ <laughs> ถุงเขียวมิ้นท์นะคะตีสีน้ำตาลนะคะสวยเลยทีเดียวสดใสนะคะขบวนด้านหลังนะคะจะเป็นผ้าคลามผ้าถุงผ้าคลามนะคะผ้าสบายเหลืองนะคะสดใสเลยทีเดียวเช่นเดียวกันนะหลายๆช่องนะคะทำการ ถ่ายทำวันนี้นะโด่งดังไปเลยทีเดียว
ยกเว้นนะครับช่องอ่านมาและช่องชะงำไม่มานะครับ ที่จะลง เราจะทำได้หรือไม่ได้ครับ3 2 1ผ่านไปครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว โอ้โห ยิ้มลูกยิ้มหวานจ้า
ชุมชนทุกช่องค่ะท่านต้องเผยแพร่วัฒนธรรมวันนี้นะคะออกสู่สายตาชาวโลกให้ได้นะคะไม่ว่า จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ TikTok YouTube นะคะเลี้ยวนะคะ Facebook นะคะของท่านนะคะท่านใดนะคะที่สร้างรายได้จาก Facebook นะคะสร้างรายได้จาก TikTok นะคะ YouTube นะคะกรุณา